ขอกราบสวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มอรัญยิกนะครับนะฮะนี่ วันนี้นะครับมีของ ฝากจากงานประกวดพระจังหวัดชัยนาทมาแบ่งปันพี่ พี เอฟ ซี กันนะครับนะฮะวันนี้นะครับนี่ส่วนมากจะเป็นพระกรุนะครับนะฮะส่วนมากจะเป็นพระกรุมี อ่ามีกำแพง มีกู่กำแพงเพชร กู่พิษณุโลก นะครับนะฮะวันนี้นะครับมีมาแบ่งปันใน พี เอฟ ซี กัน นะฮะ ฝาก พี่ พี เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะนี่ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับนะฮะมาชมองค์แรกกันเลยนะฮะอันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับนอกพิมพ์นะครับนะฮะ นี่นอกพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับนะฮะเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ค่อนข้างที่จะหายาก นะครับนะฮะ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับนะฮะนี่ นี่ฮะมีมีบิน บินเดิมตรงนี้มานิดนึงนะครับนะฮะแต่ดูง่ายนะครับนะฮะพระองค์นี้ดูง่ายนะครับนะฮะนี่ นะครับใช้แทนพระในพิมพ์ได้สบายใจเลยนะครับนะฮะนี่ครับเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับนะฮะนี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับเส้นด้ายใหญ่นะครับนะฮะนี่ นี่เลยนะครับ นะฮะ พี่พี เอฟ ซี ถ้าได้สนใจนะครับนะฮะนี่แคปหน้าจอได้เลยสอบถามกันได้เลยนะครับนะฮะผมเปิดแพงไปนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ต่อกันมาได้เลยนะครับผมไม่ขาดทุนแบ่งให้นะครับนี่ นี่นะฮะนี่เป็นพิมพ์เป็นนอกพิมพ์นะครับนะฮะเป็นนอกพิมพ์นะครับนะฮะนี่ นี่นะฮะหน้า น่าใช้ทีเดียวนะครับนะฮะนะครับ ในพิมพ์นี่หลายๆแสนถึงล้านแล้วนะครับนะฮะเรามาใช้นอกพิมพ์กันดีกว่านะฮะนี่สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับเป็น พระลีลานะครับอันนี้เป็นกุทุ่งเศรษฐีนะครับนะฮะนี่เป็นกุทุ่งเศรษฐีนะครับนะฮะนี่ใช้แทนซุ้มกอได้อย่างสบายใจเลยนะครับนะฮะนี่ นะครับใช้แทนซุ้มกอได้อย่างสบายใจเลยนะครับพระสวยงามทีเดียวนะครับพระได้เดิมๆนะครับองค์นี้นะครับ นี่ได้เดิมๆนะครับนะฮะนี่ นี่นะฮะได้เดิมๆนะครับนะฮะน่ารักทีเดียวนะครับนะฮะพระองค์นี้นะครับ นะฮะ นะครับสนใจก็ลองทำการบ้านดูก่อนก็ได้นะครับนะฮะลองทำการบ้านดูก่อนก็ได้นะครับนะฮะ เอ๊ะกล้องไปไหนเว้ยเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับนะฮะจะตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ว่าเดิมว่าได้เดิมๆขนาดไหนนะครับนี่ นี่นี่นะครับนะฮะเดิมๆเลยนะครับนะฮะนิ้วมือเป็นนิ้วมือเลยนะครับนะฮะ นี่ นี่ดูตรงดูตรงอ่าดูตรงจมูกนะครับนะฮะมีแร่นี่ครับ แร่ชัดเจนเลยนะครับนะฮะนี่หูหูยังติดเลยนะครับนะฮะนี่หู นี่นะครับหูนะครับนะฮะ พระได้สวยทีเดียวนะครับ องค์นี้นะครับได้สวยทีเดียวนะครับนะฮะน่าใช้ทีเดียวนะครับนะฮะนี่ นะฮะในวันงานนี่ผมก็เดินหาตลับใส่ไม่มีตลับนะครับ ต้องไปตัดเอานะครับนะฮะนี่ นี่เลยนะครับ สนใจก็ สอบถามกันได้นะครับนะฮะนานๆจะได้เจอนะครับ ขึ้นจะกุน้อยมากเลยนะครับนะฮะพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ทุ่งเศรษฐีนะครับกุทุ่งเศรษฐีนะครับนะฮะนี่น่ารักทีเดียวนะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับนะฮะนี่ครับเป็นนางพญานะครับกุวัดสุดสวัสดิ์นะครับนี่ นี่ครับคนรุ่นสมัยก่อนนู้นน่ะ เขาใช้เขาใช้กุนี้กันนะครับนะฮะนะครับนี่ นะครับ เขาใช้กุสุดสวัสดิ์นี่กันนะครับนะฮะนี่ คนรุ่นแรกๆเลยครับยุคแรกๆเลยเขาจะมาใช้กุนี้กันนะครับนะฮะนี่ นี่เลยนะครับ เป็นเนื้อออกโซนเขียวนะครับนะฮะเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ จะเป็นกุนี้นะครับจะออกโซนเขียวนะครับ นะฮะนี่ที่เขาเรียกกันว่าสีสว่างสีสว่างนี่นะครับนี่ออกเขียวอมเทาๆอย่างนี้นะครับนะฮะ นี่นะครับองค์นี้ได้เดิมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับนะฮะเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับนะฮะนี่สวยงามทีเดียวนะครับ นะฮะสวยงามทีเดียวนี่ผมก็คล้องใช้อยู่นะครับ องค์นี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เลยเอามาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี กันเผื่อท่านใดสนใจนะครับนะฮะเป็นกุวัดสุดสว่างพิมพ์เข่าโค้งนะครับนะฮะองค์นี้ดูง่ายนะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับนี่เป็นซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ อันนี้ไม่ตัดปีกนะฮะน่ารักทีเดียวนะครับ องค์นี้นะครับ น่ารักทีเดียวนะฮะสนใจก็ลองดูนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนิดนึงนะครับ นี่ นี่นะฮะนี่ นี่เลยนะครับ ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับพี่ เอฟ ซี นะฮะนี่ ดูความเก่าดีกว่านะฮะนี่ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ฮะมีคราบลาคราบอะไรขึ้นเต็มเลยนะครับนะฮะนะครับนี่บ่งบอกถึงอายุพระเลยนะครับนะฮะนี่ นี่นะครับ นี่ข้างหลังนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับนะฮะนี่ นี่นะครับ นี่นะฮะ เก่าทีเดียวนะครับพระองค์นี้นะครับ แต่ไม่ตัดปีกนะครับพระองค์นี้นะครับ นะฮะนี่ครับเปิดราคาแบ่งปันกันนะครับ เปิดแพงไปต่อกันมาได้เลย นะครับนะฮะ นี่ นี่เลยไม่มีรุ่นแรกใช้รุ่นนี้เลยนะครับ ปีสามหกส่งน้ำนะครับนะฮะรุ่นส่งน้ำปีสามไอปีหกสามตัวทีนะครับ นี่นะครับนะฮะนี่ราคาเบาๆนะครับนะฮะองค์นี้นะครับ ไอ้ไข่นะครับนะฮะนี่ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ อันนี้ทาทองนะครับนะฮะนี่ ดูง่ายนะครับ มีโค้ดวัดชัดเจนนะครับนะฮะส่งน้ำปีหกสามนะครับ แท้นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับนะฮะพร้อมใช้เลย นะฮะนี่ นี่นะครับไม่มีรุ่นแรกใช้รุ่นนี้ได้อย่างสบายใจเลยนะครับอันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ นะฮะพร้อมใช้เลยเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับนะฮะมีโค้ดบัตร เรียบร้อยนะครับองค์นี้แท้ดูง่ายนะครับนะฮะแท้ดูง่าย นะครับนี่ นี่เลยท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับนี่ นี่นะครับเอาไปเอาไปขึ้นคอได้เลยนะครับนะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันนะครับนะฮะนี่ ของดีหายากนะครับของหลวงพ่อสวงนะครับนี่ นี่นะครับ ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนะฮะองค์นี้ดูง่ายสบายตานะครับนะฮะ นานๆจะได้เจอสักองค์นะครับนะฮะนี่นานๆจะได้เจอสักองค์นะครับนี่ นี่เลยนะครับ เป็นลีลานะครับนะฮะนี่ นี่ครับ เนื้อเนอะๆอย่างนี้เป็นหลวงพ่อเงินห้วยเขนเลยนะครับนะฮะนี่ นี่นะฮะ จุดจ่ายตังค์คือตรงนี้เลยนะครับนะฮะผมชอบมากเลยเนอะๆตรงนี้นะครับ นะฮะเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับนะฮะเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับนี่ ข้างหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนะฮะ สองสี่กว่าแน่นอนนะครับนะฮะสองสี่กว่าแน่นอนแต่ผมก็ยังไม่ทำกันบ้านนะครับว่าออกพศอะไรแน่นะครับแต่สองสี่กว่าแน่นอนนะครับเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับลีลานะครับนะฮะนี่ ไม่ต้องไปเดินหาแล้วนะครับไม่ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับหรือจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับของหลวงพ่อสวงนี่ฮะหายากมากๆนะครับนี่ นี่เลยข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับน่าบูชาทีเดียวนะครับนะฮะสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะกำลังกระทัดรัดดีนะครับนะฮะนี่ มาชมองค์ต่อไปกันนะครับนะฮะอันนี้เป็น เป็นหลวงพ่อแดงนะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะฮะสึกหน่อยนะครับ ช้ำแต่ชัวร์นะครับนะฮะช้ำแต่ชัวร์นะฮะผมผมแยกบล็อกไม่เป็นนะครับนะฮะนี่แยกบล็อกไม่เป็นเอาเป็นว่าชื่นชอบก็ทักทายกันมาได้นะครับนะฮะทักทายกันมาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนะฮะนี่ นะครับ สภาพใช้สึกเลยนะครับนะฮะช้ำเลย นะครับนะฮะนี่ นี่นะครับเลย เอามาฝากกับ พี เอฟ ซี กันเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับนะฮะถูกๆนะครับไม่แพงนะครับนะฮะไม่แพงนะครับผมไม่ทราบบล็อกนะครับไม่ทราบบล็อกว่าบล็อกอะไรนะครับ ปีไหนผมก็ไม่ทราบนะครับนะฮะแต่เอาเป็นว่าน่ารักดีนะครับนะฮะนี่น่ารักทีเดียว นะครับนะฮะสนใจก็นี่เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลย นะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับเป็นเหรียญหล่อวัดนางสาวนะครับพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับนี่ เดิมสุดๆนะครับนะฮะหล่อองค์นี้เดิมสุดๆเลยนะครับนะฮะนี่ ข้างนี่เขียวๆเลยนะครับรอยตะไบเขียวๆเลยนะครับ เขียวๆติดพายเงินนิดๆนะฮะ นะฮะเขียวๆติดพายเงินนิดๆนะครับนะฮะนี่ นี่ นี่นะครับนี่ฮะ ติดพายเงินนิดๆนะครับนะฮะองค์นี้นะครับ เดิมสุดๆนะครับนะฮะเดิมเดิมสุดๆเลยนะครับนี่ดูหน้าดูตานะครับนะฮะ นี่ ดูหน้าดูตานะครับเด้งๆแบบนี้นะครับนะฮะนี่ วัดนางสาวหายากทีเดียวแล้วนะครับนะฮะหายากหายากเลย นะครับหายากเลยนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี กันนะครับนะฮะนี่ นี่ ได้เดิมและและได้หนาด้วยนะครับพระองค์นี้นะครับได้เดิมและได้และได้หนาด้วยนะฮะ สนใจก็ลองดูนะครับสอบถามกันมาได้นะครับนะฮะนี่วัดนางสาวพิมพ์หลวงพ่อโต นะครับนะฮะพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับใครใครดูแท้แบบผมนี่จัดไปเลยนะครับนะฮะจัดไปเลย นะครับนะฮะนี่ นี่นะครับ ซื้อมาเสร็จปุ๊บผมมาวางในงานประกวดถามกันให้ลึบลับเลยนะครับพระองค์นี้ครับแต่ผมเปิดแพงหน่อยในงานนะครับนะฮะพอพระไม่ได้เดิมนะฮะ นี่ นะครับสนใจก็นี่เลยสอบถามกันได้เลยนะครับนะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันครับนี่วัดจุดสวัสดิ์นะครับพิมพ์พิมพ์เล็กนะครับองค์นี้นะครับ นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับนะฮะนี่น่าใช้ทีเดียวนะครับนะฮะนี่ นี่ นี่นะครับน่ารักทีเดียวนะฮะองค์นี้นะครับองค์นี้สภาพใช้นะครับแต่ดูง่ายนะครับสภาพใช้นะครับ ดูง่ายนะครับองค์นี้นะครับนะฮะนี่ เป็นพิมพ์เล็กนะครับนะฮะเป็นพิมพ์เล็กนะฮะ นี่ ผมคล้องพิมพ์ใหญ่อยู่เข่าโค้ง นะครับ นี่นะฮะเอกลักษณ์เลยนะฮะรอยนิ้วมือ นะครับข้างจะประมาณนี้นะครับ พี เอฟ ซี แท้นะครับองค์นี้แท้นะฮะแท้ดูง่ายนะครับนะฮะไม่มีวัดนางพญาใช้วัดสุดสวัสดิ์นี่ครับนะฮะคนสมัยก่อนนี่เขาใช้กันนะครับ นะฮะคนสมัยก่อนนี่เขาเล่นกันเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ราคาสมัยก่อนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกนะครับแพงนะฮะ นะครับองค์เจ็ดแปดหมื่นนะครับนะฮะ แต่สมัยนี้ถูกลงเยอะเลยนะครับนะฮะถูกถูกลงเยอะเลย นี่อันนี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งไอ้เข่าเข่าโค้งนะครับโทษทีอันนี้เป็นเป็นพิมพ์เล็กนะฮะนี่ นี่นะครับเอกลักษณ์ของพระ กรุวัดสุดสวัสดิ์นะครับนะฮะนี่เลย นะฮะนี่ นี่เห็นไหมครับนะฮะองค์นี้องค์เข่าโค้งนี่จะได้เดิมๆหน่อยนะครับนะฮะจะได้เดิมๆหน่อย นะครับนะฮะนี่ใครตีคู่ไปเลยนะครับนี่โหนี่ให้ไปเดินหารองเท้าขาด หาไม่เจอแน่นอนนะครับไม่มีทางเลยฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไปให้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไปให้นะครับ นะฮะฝาก พี เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันนิดนึงนะครับนี่ เช่นเคยนะครับนะฮะสองเบอร์นี้นะครับ ฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับหนุ่มอรัญยิกยินดีรับใช้นะครับนี่ นี่นะฮะ สแกนไวดีนะครับผมสแกนไวดีนะครับนะฮะ นะครับ นี่ นี่นะครับฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะแล้วที่จะไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลยก็ นะครับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่ได้การไว้วางใจนะครับได้ซื้อขายกันมาโดยตลอดนะครับผม นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ อี พี นี้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับนะฮะ เอาไว้โอกาส อ่าเอาไว้งานสิงห์บุรีนะครับ นะฮะ สิงห์บุรีนี้อาจจะได้ของมาฝากกับพี่ เอฟ ซี กันนะครับนะฮะ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ